ก็จะมีเพลี้ย แล้วก็เป็นโรคราน้ำค้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นไวรัส ผลผลิตไม่ดี ต้นไม่งาม พอใช้แล้วผลผลิตดีต้นงาม แล้วก็ใบก็สวยด้วย คือไม่ ไม่ต้องไปสรรหาฮอร์โมนอะไรเลยคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ
อืม
แมลงจะลดลง ลูกจะสวยขึ้น
อืม
จะไม่มีแบบแตงที่ว่า งอโค้งงอจะน้อยลงค่ะ
ใช้ยาฆ่าแมลงอยู่ไหมคะ
ไม่ต้องใช้ค่ะ จากที่เราไม่ได้ผลผลิต ได้น้อย เราก็มาได้ผลผลิตที่เยอะขึ้น ต้นสวย แมลงน้อยลง ทำให้เราได้ผลผลิตที่มากขึ้น
ลงทุนไปเท่าไหร่คะพี่ยา
หมื่นห้า ค่ะ
ผลผลิตเท่าไหร่คะ
แปดหมื่น ค่ะ
ฮะ
<chuckles> เขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดินชุบชีวิตพืช